สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวโจ้สิพามาเบิ่งวิธีการลงทะเบียนทางรัฐครับผม นี่คือทะเบียนทางรัฐดิจิตอลครับ อันดับแรกพี่น้องเข้ามาที่ Play Store ก่อนนะครับเด้อ เข้ามาแล้วก็มาพิมพ์คำว่าทางรัฐนะครับ ครับ พิมพ์เข้าไปคำว่าทางรัฐครับ ก็สิขึ้นแอปหน้าตาแบบนี้ขึ้นมาครับ มีจุดสีแดงน้ำเงินครับ กดติดตั้งเลยเลยครับพี่น้อง นี่ครับใช้เวลาบ่โดนครับผม ติดตั้งเสร็จเปิดเลยครับ เปิดขึ้นมาก็สิมันสิถามก่อนว่าอนุญาตให้ทางรัฐเข้าส่งข้อความถึงคุณไหมอนุญาตครับผม เข้ามาก็สิมาพ้อหน้าตาแบบนี้ครับ ลงทะเบียนรับสิทธิ์โครงการดิจิตอลนะครับ 10,000 บาท กดเข้าไปเลยครับพี่น้อง แล้วก็มาอ่านเบิ่งรายละเอียดครับผมนี่ครับ เกณฑ์การปกครองกลุ่มประชาชนที่อยู่ในทะเบียนบ้านนะครับ ผู้ได้รับสิทธิ์อยู่ในทะเบียนบ้านณวันที่สมัครนะครับ สัญชาติไทยนะครับผมนะครับ ผู้ได้รับต้องมีสัญชาติไทยนะครับผมอายุ 16 ปีขึ้นไปนะครับ นี่ครับ แล้วก็ไม่เป็นผู้มีรายได้ไม่ได้เกิน 800,000 บาทนะครับสำหรับปี 2566 นะครับภายในปี 2566 นะครับรายได้ในบัญชีห้ามเกินนะครับผมห้ามเกิน 840,000 บาทนะครับเนาะครับเกณฑ์สถาบันการเงินนะครับ ไม่เป็นผู้มีเงินฝากกับธนาคารเชิงพาณิชย์นะครับ 500,000 บาทนะครับเลื่อนขึ้นมาเรื่อยๆครับผมอันนี้ก็สิเร็วหน่อยนึงเนาะพี่น้องเข้าไปอ่านเพิ่มเติมเลยครับผมนี่ครับไม่อยู่ในระหว่างการจำโทษนะครับผมในเรือนจำนะครับ ไม่เป็นผู้ระงับสิทธิ์หรือถูกเรียกร้องคืนในมาตรการโครงการอื่นๆของรัฐนะครับ ไม่เป็นผู้ฝ่าฝืนเงื่อนไขของรัฐนะครับเนาะก็กดยอมรับมาเรื่อยๆนะครับผมนะเป็นนโยบายนะครับผมบังคับให้เรากดครับถ้าบ่กดก็ลงทะเบียนบ่ได้ครับผมกดยอมรับมาเรื่อยๆครับอันนี้ก็สิให้ใส่เลขประชาชน 13 หลักครับพี่น้องก็กรอกลงไปครับนี่ครับแล้วก็มีเลขบัตรหลังประชาชนนำเด้อครับเด้ออย่าลืมแล้วก็ดำเนินการต่อไปครับยืนยันข้อมูลครับรออัปโหลดต่อไปก็สแกนหน้าครับผมนี่ครับอนุญาตให้ใช้แอปนี่บ่าวโจ้ก็สิโงกไปโงกมาตามที่เขาบอกครับพยักหน้าน้อยนึงครับพยักหน้าซ่าๆนะครับเงยหน้าขึ้นจักน้อยครับนะครับเฮ็ดตามเขานะครับพอได้ปุ๊บก็สิติ๊กเครื่องหมายถูกครับผมนี่ครับพอเสร็จแล้วก็เด้งมาหน้านี่ครับพี่น้องก็ถือว่าเสร็จสิ้นครับลองเข้ามาเบิ่งใหม่เด้อครับเด้อตรวจสอบสิทธิ์ผลการรับสิทธิ์นะครับพอจะตรวจสอบสิทธิ์ปุ๊บนี่อยู่ระหว่างขั้นตอนที่2ครับพี่น้องนี่ครับลงสิทธิ์แล้วอยู่ขั้นตอนที่2ครับมือต่อมามาเปิดเบิ่งใหม่ครับพี่น้องมันบอกว่ากรุณาสร้างบัญชีทางรัฐเพื่อดำเนินการลงทะเบียนก็เลยต้องเข้ามาสร้างครับพี่น้องครับครับต่อไปเขาจะให้เราสร้างบัญชีทางรัฐครับเราก็ใส่เลขบัตรประชาชนแล้วก็รหัสผ่านนะครับ8ตัวนะครับเนาะที่เขาบังคับแล้วก็ตั้งรหัส PIN ครับผม6ตัวครับต่อไปเขาสิให้ใส่ลายมือครับแล้วแต่เราสิใส่บ่ใส่ครับกดใช้งานผู้ใดสิใช้ครับแล้วก็ตรวจสอบสิทธิ์ครับผม ครับต่อไปเขาก็ให้ยืนยันรับสิทธิ์ผ่านมือถือนะครับผมเขาสิส่งหมายเลข6ตัวผ่านมือถือเข้ามาให้เรากรอกครับ กรอกเรียบร้อยเสร็จนะครับก็ถือว่าเริ่มใช้งานได้เลยครับ ครับอันนี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นเรียบร้อยครับผมเขาสิขึ้นข้อมูลมาให้เรา อนุญาตนะครับให้เข้าถึงข้อมูลได้ครับ เราก็กดอนุญาตครับผมก็รออัปโหลดข้อมูล ครับพอเราลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องมันสิขึ้นอยู่ขั้นตอนที่3นะครับเนาะอยู่เลข3นะครับก็ถือว่าเสร็จสิ้นการลงทะเบียน นะครับผมครับตอนนี้เราก็แค่รอโครงการตรวจสอบวันที่22กันยายนนะครับเนาะ